เจ๊ครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
มีอะไรเกิดอะไรขึ้น ที่ร้านมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
คือคุณหวานเขาพาแฟนมากินข้าวที่ร้านนะครับ แล้วเขาสั่งกับข้าวกับเครื่องดื่มหมดเป็นพันเลยนะเจ๊
อืมเดี๋ยวฉันไปดูเองนายไปทำงานต่อได้แล้ว
ครับเจ๊
ร้านนี้อร่อยไหมที่รัก
รสชาติก็งั้นๆน่ะ ตามภาษาร้านอาหารข้างทาง
วันนี้คุณไม่ต้องจ่ายนะ ร้านเพื่อนฉันเอง เพื่อนฉันมันใจดีอะ
นี่หวาน ถ้ากับข้าวอย่างสองอย่างเนี่ยฉันก็พอจะเลี้ยงแกได้นะ แต่นี่ทั้งกับข้าวไหนจะเครื่องดื่มอีกแบบนี้ฉันก็ขาดทุนแย่นะสิ
เดี๋ยวนะ แกพูดแบบเนี้ย แกจะเก็บเงินฉันเหรอ
แล้วแกจะให้ฉันเป็นคนจ่ายเหรอ
โหจอย แกไม่เก็บเงินก็จบแล้วป่ะ ร้านนี้ก็ร้านของแก แกแทบจะไม่เสียอะไรด้วยซ้ำ
ไม่เสีย แกว่าไม่เสียงั้นเหรอ ไหนจะค่าวัตถุดิบค่าน้ำค่าไฟ ค่าจ้างลูกน้องอีก นี่เหรอที่แกบอกว่าไม่เสีย ถ้าแกไม่มีเงินเนี่ย แกก็นอนอยู่บ้านเฉยๆเถอะ
จอยเพื่อนรัก แกก็รู้นี่ว่าฉันไม่มีงาน ไม่มีเงิน ต่อให้แกจะเก็บเงินฉันนะ ฉันก็ไม่มีเงินจะจ่ายแกหรอกนะ
หวาน นี่คนคบเพื่อนใจแคบแบบนี้ด้วยเหรอ คนอะไร ไม่มีน้ำใจ
นายไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันนะ แล้วนายเป็นแฟนภาษาอะไร รู้ว่าหวานเขาไม่มีงานไม่มีเงินก็ยังจะให้หวานเขามาเลี้ยงข้าวอีก อีกอย่างหวานเขาก็มาอยู่บ้านฉันสองเดือนแล้ว ทำไมถึงไม่ให้แฟนสุดที่รักของหวานเอาหวานไปอยู่บ้านด้วยล่ะ
หวาน เพื่อนแบบเนี้ยคุณเลิกคบเลยนะ ขี้งก
ได้ค่ะที่รัก เพื่อนขี้งกแบบเนี้ย ฉันก็ไม่อยากมีแล้วเหมือนกัน
ได้ งั้นเอากุญแจบ้านฉันคืนมา แล้วก็บอกแฟนเธอเนี่ย จ่ายค่าอาหารค่าเครื่องดื่มที่ร้านฉันด้วย
ได้ เอาคืนไป ส่วนค่าอาหารน่ะ เดี๋ยวแฟนฉันจ่าย แฟนฉันรวยจะตาย ใช่ไหมคะที่รัก
สวัสดีครับ ฮะ แม่ป่วยเหรอ ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับ เออ พอดีว่าแม่ผมป่วยนะฮะ ผมขอตัวก่อนนะครับ
จอยเพื่อนรัก ฉันก็บอกแกแล้วไง ว่าฉันไม่มีทั้งเงิน ไม่มีทั้งที่อยู่อ่ะ แกเป็นเพื่อนฉันนะ แกอย่าทำแบบนี้กับฉันเลย
ได้ งั้นแกฟังฉันให้ดีนะหวาน แกไม่ต้องจ่ายละ แต่กุญแจบ้านเนี่ย ฉันขอคืนนะ หวาน ที่ผ่านมาฉันช่วยเหลือแก เพราะฉันเห็นว่าแกเป็นเพื่อน ไม่ใช่หน้าที่ แต่ตอนเนี้ยมันจบแล้ว แกรีบไปเก็บข้าวของของแกออกไปจากบ้านฉันซะ
จอย เราเป็นเพื่อนกันนะ
ขอโทษนะ ฉันไม่มีเพื่อนชื่อหวาน